นี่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 หัดหันมาแล้วครับผม เออ อันนี้ควานคนใหม่นี่สุดยอดเลยนะครับผม ใจถึงนะฮะใจถึง สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา YouTube Ole Fc Thailand ครับวันนี้เราได้ควาน
สวัสดีครับผม
ผู้ช่วยนะฮะเราจะให้เขามาเป็น ควานของโอเล่นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะสมัครเข้ามา
ครับ ผมอยากเลี้ยงครับอยากเลี้ยงโอเล่
อะไรนะครับ
ผมอยากเลี้ยงโอเล่ครับ
ผมอยากเรียกโอเล่เลยครับ
ใช่ครับผม
โอ้ คิดยังไงถึงอยากเรียกโอเล่ครับ
อยากอยากมีช้างงาครับมีมีแต่ช้างพังก็อยากเลี้ยงช้างพลายดูบ้าง
อยากเลี้ยงช้างตัวผู้ที่มีงานะครับผมผมจะให้งามโชคไปเลี้ยงก่อนนะครับ
ครับ ครับ ต้องก่อนก่อนจะผ่านพ่อต้องต้องผ่านลูกให้ได้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม <laughs> วันนี้เรามีภารกิจคือเราต้องเปลี่ยน ถังน้ำนะครับเราจะเอาถังน้ำเข้าไปตรงนั้น
อืม
โดยโดยเรา เอาอ้อยโยนไปทางนู้นนะฮะ ไปล่อให้เขาหันหน้าไปทางนู้นนะครับ
ครับ
แล้วทิศเทิร์นก็จะ รับภารกิจนี้ต่อนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า
กิ้งกิ้งถังใช่ไหม
ใช่ครับเราจะช่วยกันสองคนนะครับวันนี้เรามากันแค่สองคนส่วนฝั่งนู้นก็คุณหมอเข้ามาตรวจสุขภาพช้างครับผมคุณหมอก็กำลังเช็คประวัตินะฮะเช็คประวัติตัวรูปพันช้างนะฮะมีกี่เชือก เอ่อ เจ็บป่วยตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้แล้วเราไปเลย เราจะย้ายถังน้ำตรงนี้เราต้องเราต้องล้างก่อนนะฮะ เราต้องล้างถังก่อน ล้างเลยครับ นี่ฮะควานของเราก็พร้อมที่ พร้อมที่จะวิ่งนะครับไม่ใช่ว่าพร้อมที่จะ <laughs> เขาหันมามองแล้ว
ทางนี้คือ คือแก้วิธีโยนให้กินกับสายยางไม่ได้ใช่ไหมครับพ่อควาน
ใช่ครับคือต้องให้ถังน้ำอย่างเดียวครับ
อืม อุ้ยพี่นัทเถอะมันเปิดออกตรงไหนได้
เปิดออกไม่ได้หรอกครับ ต้องยกครับ
เอาเรื่องต้อง ดักก๊อฟด้วย
ควานช้างงาเขาต้องไว้หนวดไว้เครานะครับ
ครับผมเริ่มไว้ได้หน่อย
ของคุณมัน ไว้ไปมันไม่เหมือนขนหนวดขนเคราครับมันเหมือน
<laughs> มันเหมือนมันเหมือนคนอะไร
เอ่อมันเหมือนขนจักเล่ครับผม
มันมีแค่นี้ครับ
คุณเห็นขนจักเล่ไหมครับ
<laughs> ไหนเราเราโชว์ดิ
เอาแล้วก็เอาอันนี้มา
อะไรแปรงเหรอ นี่ได้ยัวยัวนี่
บออัน ไม่มีขายเลย
นี่เอามาขัด
บออันนี้บ่ต้องคัดมันบ่มีหยังล้างไว้แล้วเดี๋ยวมันแค่อันดินอะไรซื่อๆ
บอก แล้วแล้วยังไงต่อ
ก็อันนี้
กิ้งเลยบอก กิ้งทางไหนข้างนอกเลย
ที่นี่แหละ
เมนโบมาหอดบอก
แม่น
โอเค
แล้วต้องเอาตัวนี้อยู่ทางนี้นะครับ ก็จะได้เอาสายยางเสียบเข้าครับ
เอาไว้ไว้ไกลไหมนี่
ตรงนั้นครับ ลงมาก่อนอ่ะ อ่ะไป
พอยัง เป็นยัง ไม่เป็นไร ไหน
ตรงนี้มันไม่รู้มันอยู่นี่ อยู่บนท้าย หอบอยู่
พอจะ
หอบ
ตาได้ได้กี่ปีนติดเกิน
ฮะ
ได้กี่ปีนติดเกิน
เราจะมันสิแท่ง
อ่ะเปิดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูกันเลยแค่นี้ใช่ไหม อันนี้ไปกินปะไม่ใช่
เดี๋ยวมันดึงสายเลย เขาก็มันดึงเลยตอนเลย
เอาตัวเอามาไว้นี่
ว่าตอนตอนเลยมันดึง ทั้ง
เอาไว้นี่ไหมล่ะ
อ๋อมันดึง มันเป็นไปให้อย่างไม่ดึงสาย
ก้มมากิน
อืมดึงดึง อืม เป็นภารกิจที่แบบเสียวมากเลยนะครับทางนู้นเขาเราลุ้นลุ้นเราอยู่
อย่าให้หันมาเนี่ย ไม่รู้ ไม่ท้ายถึงไหม แรงสูงไปไหน
อันนี้สูงใหญ่มันน้ำมันหลุดไปคุณ พูดเลย
ใช่
มันร้อยร้อยไปขันยัง
ไม่เชื่อ
นี่หลุดเลย
อืม
ไม่
ไม่ ไม่เล่น
หลุด ใช้ที่เก่าแต่ว่าจะให้จะให้มันหักไหม
อ่าได้ไหม
อย่าให้มันหลุดออกมาไหม ใส่ไว้ที่ท่าน
มันคือเออ
ใส่เลย
อันนี้มันรุนแล้ว
มันจะหักเขา
เออ
เขา เขา
มันเข้าไหม เออมันเข้าลึกเกินมั้ง
โอเค ตอนนี้โอเล่ เขาก็ให้ทิศเทิร์น เข้าไปได้นะครับ แค่ตรงถังนะครับ เอ็งจำได้ตัวเช็คเช็คมือทางอยู่เลย จับตื้อจับตื้อซอยซ้ายตื้อดะดะทางจ้ะนะเออ เออ เน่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 หัดทันมาแล้วครับผม เออ อันนี้ควานคนใหม่นี่สุดยอดเลยนะครับผม ใจถึงนะฮะใจถึงก็เลยถึงน้ำหรือเปล่านะครับ ต้องวัดขนาดก่อนนะครับ ตักตัก ตักเลยตัก ตัก ตักเลยตัก ตัก โอ้พอดีครับผมถึงน้ำพอดีครับ อืมอืมอืม ลองเสียบเบิ้งเสียบเข้าหู้หนึ่ง เสียบแล้วบ่
เสร็จแล้ว
มันอยู่บ่เนี่ย
อยู่ บ่มีหลุด
มันเสียบอะไรออกบ่
บ่
โอ้ แสดงว่า วันนี้ ควานใหม่ของเรา ผ่านนะครับผมผ่าน โอเล่ไม่ไม่ทำใส่นะครับ แต่ผมผมอยู่คนเดียวนี่ทำใส่เลยนะครับ นี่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  โอ้ โอเคทิศเทิร์นน่าจะเข้าไปจับได้นะครับนี่ควานคนใหม่ของเราทิศเทิร์นนะครับมาจากเอ่อไอประเทศอะไรครับ
ครับ มาจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับ
ประเทศอะไรครับผม ประเทศอะไรประเทศเพื่อนบ้าน
ประเทศมามาจากซาอุครับ
อะ
มาจากซาอุครับ
ซาอุเป็นซาซาอุนี่คืออะไรครับ เป็น
ซาอุดร
โอ้
<laughs> ครับผม
โอเค โอเล่ตกมันไม่ออกนะฮะ เขาเรียกอาการอาการแบบนี้คืออั้นนะฮะตกมันอั้น
อันครับ อันนี้คืออันตรายใช่ไหมครับแบบนี้
อันตรายมากกว่าการที่ตกมันไหลออกนะฮะ
ครับ
อั้นเหมือนกับ ถ้าคนที่เกิดอุบัติเหตุก็คือเลือดคั่งนะครับเลือดคั่งในสมองอย่างเงี้ย ก็จะเจ็บปวดมากครับแต่ว่าเห็นตรงขมับเขามี เอ่อครีมครับเป็นครีมใสๆสีครีมครับเป็น นะฮะนั่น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 กำลังจะโผล่ออกมา ซึ่งเขาอุดอุดตันไว้นานพอสมควรครับกำลังกำลังเป็นครีมที่ กำลังจะพุ่งออกมาน่าจะอีกสองสามวันนี้ก็น่าจะไหลออกนะครับ ตอนนี้เราต้องการหญ้าแล้วก็ อาหารเพื่อที่จะให้เขากินเยอะๆซึ่งคุณหมอบอกว่า ให้เขากินเยอะๆเลยนะ เขาจะได้กินอิ่มแล้วเขาก็จะได้ออก ไหลออกจะได้หายเร็วๆนะฮะตอนนี้เราก็จะไปหาหญ้าก่อนนะครับซึ่งหาหญ้าก็หายากมากเลย น้ำก็ให้กินตลอดเวลาเลยนะครับ เพื่อจะได้หายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ YouTube Ole F C Thailand ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าง
<chuckles>